ก็วันนี้ครับเราจะมานมัสการหลวงพ่อหรั่งวัดสามเรือนครับ ก็มาถึงหน้าวัดแล้วครับ เดี๋ยวเข้าไปด้านในครับ ไปกับพ่อมาเร็วเร็วไปเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปดิ ไปกับพ่อ ไปไหว้หลวงพ่อหลังหยุดวิดีโอแล้วไปถ่ายข้างบนหยุด มาเร็วจุดธูปจุดธูปจับธูปก่อน จุดธูป หยุดหยุดหยุด
เหลือ20มาอธิษฐานด้วยกัน
ก็มาถึงแล้วครับ คาถาบูชาครับ
มาจุดก่อนแม่จุดให้ แม่จะจุดธูปให้
ก็หลวงพ่อหลังครับเป็นหลวงพ่อที่ผมนับถือครับนับถือมายาวนานครับ ก็ตั้งแต่ผมจำความได้ครับ และประสบการณ์ต่างๆครับในชีวิต ผมก็นับถือหลวงพ่อหลังนี่แหละครับ อันนี้ก็คือเครื่องอัฐบริขารของหลวงพ่อครับ สมัยมีชีวิตอยู่ครับ อัฐบริขาร ของหลวงพ่อนะครับ ตามคำบอกเล่าครับ ว่าเก็บไว้ในตู้กระจกครับ
เออดูบิ๊กจะจุดไหมแม่จุดให้ เดี๋ยวเอานี้ก่อน เอานี้ดีกว่า บิ๊กเอานี้นี่แม่เอาให้ครับ
ครับ ก็หลวงพ่อหลังก็องค์ที่สองครับ เขาบอกว่า สร้างไว้ก็ ไม่แน่ใจครับว่าสร้างไว้ตอนไหนครับ แต่พิมพ์เดียวกับรูปหล่อรุ่นสองครับ
นะโม
รูปถ่ายครับ ไม่แน่ใจนะครับว่าก่อนท่านชราภาพหรือเปล่าครับ และอันนี้โลงแก้วครับ โลงแก้วของหลวงพ่อนะครับ ก็ถึงปีก็จะมีการเปิดนะครับ เพื่อปลงเล็บปลงผมนะครับ ก็จะมีงานประจำปีทุกปีครับ โอเค เดี๋ยวผมไปสักการะ หลวงปู่หลวงพ่อหรั่งก่อนครับ
จะเอาบอกเขาเนี่ยเหรอ
ต้องบอกพระ วิชาตัวเอง
ฟ้ามีบี
เดี๋ยวเนี่ย ติดจะไปสอง
เอาหนู
สอง
นั่น
สองมา
มามีเด็ก
เนี่ย
เด็ก
แล้วไง
นี่
เดี๋ยวว่ากลับก่อน
กลับก่อน
เดินทางมาถูกกว่า
ฮะ
เดินทางมาครับเดินทางจะไปสุเทียม
อ๋อเล่นพาแล้วเออ จะถูก
เราบอก
เล่นพา
หนึ่งแหวนหนึ่งแหวน